ตก็จะทำให้คนคนนั้นถึงแก่ความตายไลท์ในตอนนั้นเองก็ยิ่งอ่านยิ่งน่าขันถึงแม้จะไม่ใช่ไก่ก็เถอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมาดลใจให้เขาต้องหยิบมันขึ้นมากลายเป็นว่าเขาเองก็อดใจที่จะลองไม่ได้ครับจึงทำการเขียนชื่อคนร้ายในคดีฆ่าชิงตัวประกันในทีวีซะเลยซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหากผู้เขียนไม่ได้ระบุเวลาและวิธีการตายคนที่ถูกเขียนชื่อก็จะหัวใจวายตายภายใน
ฮะ
40 วินาที แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเมื่อมีรายงานข่าวแจ้งมาว่าคนร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างไม่ทราบสาเหตุตัวประกันที่อยู่ตรงนั้นนี่ก็รอดแบบงงๆเลยฮะทำเอาไลท์เองก็อึ้งไปพักหนึ่งแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะต้องขอพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเดินตะลอนไปมาได้สักพักก็พบกับแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่กำลังลวนลามหญิงสาวแล้วก็เวรกรรมของไอ้หมอนี่มันจริงที่ดันแนะนำตัวให้ไลท์ได้ยินพอดีไม่นานครับการทดลองของไลท์ก็เริ่มขึ้นอีกครั้งครับและผลที่ออกมาก็คือสมุดเล่มนี้นี่มันของจริงนี่หว่าความบันเทิงจึงเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้แหละฮะซึ่งการเขียนชื่อของไลท์นั้นเขาก็จะเขียนเฉพาะชื่อของอาชญากรเป็นส่วนใหญ่โดยหวังว่าเมื่ออาชญากรล้มตายเข้ามากๆก็จะทำให้ผู้คนกลัวการทำความผิดซึ่งในระหว่างที่ไลท์กำลังกระหยิ่มยิ้มย่องในอำนาจของเดธโน้ตอยู่นั่นเองยมทูตเจ้าของเดธโน้ตก็ขอเข้ามาเยี่ยมเยียนเขากันสักหน่อยสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการและยมทูตตนนี้ก็มีชื่อว่าลุกนั่นเองครับซึ่งลุกนั้นก็จะมีเพียงแค่เจ้าของเดธโน้ตกับเดธโน้ตเท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นตัวตนของเขาได้ทำให้การใช้ชีวิตของไลท์ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไร
มัน เป็นลมแค่นี้